สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาทำตุ้มให้ดูนะครับ ตุ้มกบนะครับ หรือว่าภาษาอีสานก็เรียกว่าแงบ แงบ แงบ แงบใส่กบเลยครับ แงบใส่กบครับ ขั้นตอนแรก เราต้องมีอันนี้ก่อนนะครับ วง นี่คือท่อ PVC ตัดออกมาแล้วครับ 4 นิ้วนะครับ ท่อนี้ 4 นิ้วพอดีครับ มาตรฐานครับ แล้วก็ตะแกรงครับ นี่ตะแกรงนะครับ ตะแกรงที่ทำรอบนะครับ ใส่กบนะครับ จะถึงฤดูกาลใส่กบแล้วครับ ออกพรรษานี้ก็เริ่มนะครับ เริ่มใส่กบนะครับ ความกว้าง จะบอกให้นะครับ ความกว้าง ความกว้างลายนี้นะครับ ความกว้างนี่ โอ้ย 30 เกียรตินะครับ 30 เกียรติที่พอดีครับ กับท่อ PVC จะเย็บกันพอดีครับ ติดกันพอดีเลยครับ สวยครับ ความกว้างนะ ความยาว 40 นะครับ 40 เซนติเมตรนะครับ หรือว่าจะเอาสั้นกว่านี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ที่ทำมาแล้วก็ทำงานก่อน ทำงานอย่างนี้ก่อนนะครับ ทำตัวนี้ก่อนนะครับ ก่อนเข้าประกอบเป็นรับ ก่อนเข้าประกอบกับอีกตัวนะครับ นี่ก็งาครับ งาครับ งาด้านนี้อยู่ข้างในนะครับ ด้านเรียบๆเนี่ยเอาออกมาข้างนอกนะครับ มันจะได้เด้งได้ดีครับ ถ้าเอาทางนี้เข้าทางในครับ มันไม่เด้งนะครับ มันอ่อน ต้องเอาทางเรียบๆเนี่ยครับ เข้าทางในจะเด้งดีครับ เด้งตับตับตับ กบเปิดไม่ได้ครับ นี่คือขั้นตอนแรกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ นี่อุปกรณ์ก็เชือก เชือกนะครับ เชือก มีตลับเมตร แล้วก็กรรไกรไว้ถ้าตัดนะครับ กรรไกรไว้ถ้าตัด แล้วก็ไฟแช็กไว้ถ้าจุดนะครับ นี่คือตะข่ายครับ เริ่มกันนะครับ วันนี้เริ่มก็จะเป็นตัวยังไงครับ ครับ นี่ก็คือขั้นตอนที่เสร็จแล้วนะครับ นี่คือขั้นตอนที่เสร็จแล้วนะครับ งาครับ ดังตับตับครับ มีงาครับ ใส่งาครับ ขั้นตอนที่เสร็จแล้วนะครับ มีคนสั่งนะครับ อันหนึ่งนี่ 35 บาทนะครับ ตัวนี้ครับ ครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อย นี่เป็นงาครับ ที่ประกอบไปเรียบร้อยนะครับ ประกอบตรงนี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามนะครับ ไว้พบกันอีกคลิปหนึ่งครับผม